การด้วยนะครับทับเล็กลารุ่นนี้นะครับเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน18ปีนะครับเพราะฉะนั้นชุดที่ใส่ในการแข่งขันจึงต้องเป็นชุดสปอร์ตบาร์นะครับเราจะทำการแสดงก,กรารหมุน4ทิศนะครับนัากขวาขวาน ในเีลาที่ที่สุด5ท่ามานัที่ผ่านกรอบชิเชนนครับตอนนี้ในมือผมมีผลของการแข่งขันนะครับประเทศไทยครับ Thank you E aí Up with it, girl! Rock with it, girls, Show them it, girl! To the bang man! Up with it, girl! Rock with it, girls, Show them it, girl! To the bang man! Up with it, girls, Rock with it, girls, Show them it, girl! To the bang man! Move with it, girls, Dance with it! สามครับเดินไปเลยครับหนึ 4, ตามไปเลยนะครับ165 166 167าหนและหนึครับชุดแรก6นะครับ อย่ายืนททาเตยมเลยนะครับหันหน้าตรงส้นเท้าชิดน,นะครับครับนี่เป็นในส่วนของผู้จัดงานนะครับผมและผู้สื่อข่าวนะครับผมด้านหลังนะครับขวาครับ

โอการของเราโอเคแน่นอนนะครับเราจะให้การที่ดีที่สุดห5ท่านนะครับก็สู่รอบชิงชนะเลิศในเย็นวันนี้นะครับครับเดี๋ยวต้องขอต้อนรับนะครับ